สวัสดีค่ะ ตอนนี้แหวนวาวพาเที่ยวสวนดอกไม้ฮอกไกโดที่เขาใหญ่นะคะ
เย้
ตอนนี้ก็บรรยากาศดีมาก
เย้ รู้ค่ะ
นี่คนขับรถของเราวันนี้ไม่ร้อนเลยนะคะ
ด้วย
คนก็เยอะอยู่นะคะ
เย้อยู่นิดหน่อย
ไปเราไปชมสวนดอกไม้กัน
เย้
เด็กๆ เย้น้องวาวนำเลยค่ะ
นี่คือตกอะไร
ดอกหงอนไก่ค่ะ สีม่วงๆไปตรงแปลงแถวนั้นลูก ไปลงตรงกลางก็ได้ค่ะ
ว้าว เราเดินรับ
อุ๊ยระวังเดินข้างบนดีกว่าค่ะ มันก็จะมี ได้ โอเค
ไปกันเลย
ไปกันเลย เด็กๆไปกันเลย
แล้ว หนูก็จะเห็นอาป้อนกับหนูเนาะ
ค่ะ
อาป้อนทำเป็นเหรอ
ค่ะ แหวนวาวนำ ทัวร์สวนดอกไม้นะคะ มาดูดอกไม้ใกล้ๆกันนะคะ ก็จะสวยอากาศดีมาก มาเที่ยวเขาใหญ่บ้านโคราชกันนะคะ ดูสิคะ
ดูตรงนี้ไหม
โอ้โหสุดลูกหูลูกตาเลย สีม่วงสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ โอเค
ยืนนู่น
โอเคค่ะ อย่างนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ